Apple นะครับได้เปิดตัว Vision Pro ไปแล้วนะครับ แต่ยังมีข้อมูลหลายอย่างที่ยังไม่มีใครรู้นะครับ วันนี้ Creative Rich คิด สร้าง เงินจะมาเล่าให้ฟังครับ ครับมันก็คือ Headset นะครับตัวใหม่จาก Apple นั่นเอง นิยามของมันที่ทีมคุกเขาบอกก็คือ Spatial Computing Spatial แปลว่าการเขาเรียกว่าการประมวลผลข้อมูลในเชิงพื้นที่ หลายคนก็มองว่ามันก็คือ another วี อาร์ headset บางคนก็มองว่ามันเป็น เอ อาร์ headset บางคนก็มองว่ามันเป็น เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ นะครับหรือ Mix Mix Reality นั่นเอง แต่ถ้าจะให้อธิบายตัว Vision Pro ให้เข้าใจง่ายที่สุดมันคือ Face Computer นะครับหรือคอมพิวเตอร์ที่สวมหน้าเรานั่นเอง เอามาใส่หน้าปุ๊บ เราสามารถ control ทุกอย่างได้ ณ ตอนนี้อย่างที่หลายคนทราบก็คือ Apple Pro Vision เนี่ยยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับ มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็คือที่งาน WWDC ราคาที่ตั้งไว้ก็คือ สามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เหรียญ เป็นเงินไทยตอนนี้ก็ราว หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ จะมีวางจำหน่ายจริงๆ ต้นปีหน้านะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีให้ pre-order แต่อย่างใด มาดูความน่าสนใจกันนะครับ ส่วนของฮาร์ดแวร์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาเรียกว่า วี อาร์ ที่มันเป็น วี อาร์ headset เนี่ย จะใช้วัสดุที่มันเป็นพลาสติก ไม่ได้แปลว่าเขาจะประหยัดหรือลดต้นทุนนะครับ มันแปลว่าพลาสติกเนี่ยมันเป็นวัสดุที่ทนทานระดับหนึ่ง และมันก็น้ำหนักเบา แต่ว่าตัวของ Apple Vision Pro เนี่ยเขาเลือกใช้วัสดุที่เป็นเหล็กนะครับ เป็นแก้วนะครับ ก็คือเลนส์เนี่ยเป็นแก้วจริงๆ แล้วก็สายรัดนี่ก็จะเป็นผ้าแล้วก็มีพลาสติกนิดหน่อย น้ำหนักโดยรวมของ Vision Pro เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ปอนด์ ถ้าเป็นกรัมก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัม คิดเป็นน้ำหนักเนี่ยเหมือนกับว่าเรามีอะไรสักหนักประมาณเกือบครึ่งโลเนี่ยมาอยู่บนหน้าเรานั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูปุ่มเล็กๆนะครับ ด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ เขาจะเรียกว่า Digital Crown นะครับ ใครที่เคยใช้ Apple Watch นะครับ ก็จะคุ้นเคยกับปุ่มนี้ดี มันจะมีอ่าเขาเรียกว่าให้เราหมุนนะครับ feeling อ่ะคล้ายๆ Analog นะครับ หมุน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 เพื่ออะไรนะครับ หมุนเพื่อจะเปิด Vision ของเรา มันจะได้สองโหมดนะครับ ก็คือโหมดที่เราปิดกั้นนะครับ ปิดกั้นความเป็นส่วนตัว อ่า สมมุติเราดูหนังอยู่เนี่ย เราไม่ต้องมองเห็นคนข้างนอกนะครับ ก็จะมืดๆ หรือเราต้องการจะ participate กับคนข้างนอก อย่างเช่นเราคุยโทรศัพท์กับคนอื่น ต้องการจะจดนะครับ เราก็เปิด เราจะได้เห็นมือที่เราจดกระดาษ เห็นคนที่เดินไปเดินมา เห็นหมา เห็นแมว เห็นนกบินนะครับ อันนี้มันเป็นสองโหมดที่สามารถค่อยๆหมุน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 ว่าเราจะเห็นแค่ไหนหรือจะไม่เห็นเลยก็ได้นะครับ อีกปุ่มฟังก์ชันนะครับที่ติดมากับ device ตัวนี้ก็คือปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับมนๆเนี่ยด้านขวาเออด้านซ้ายมือนะครับ ปุ่มนี้จะเอาไว้สำหรับ capture รูป capture วิดีโอ อย่างเช่น โอ้ moment นี้ดีมากเลย โอ้แมวกระโดด โอ้ลูกกำลังเต้นน่ารักนะครับ ก็ capture เก็บเอาไว้ ส่วนต่อไปก็คือสายรัดนะครับ ตรงบริเวณ headset เนี่ยสามารถปรับขนาดได้ตามศีรษะของผู้สวมใส่ แล้วก็สายรัดเนี่ยด้านข้างนี่ทำจากผ้านะครับ ก็มีความยืดหยุ่นแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ Vision Pro นะครับยังมาพร้อมกับชิปเซตที่ช่วยในการประมวลผลขั้นสุดทั้ง เอ็ม ทู แล้วก็ อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด สิบสอง ตัว กล้อง ห้า ตัว แล้วก็ไมค์หก ตัวด้วยครับ ในด้านของภาพนะครับ Vision Pro เนี่ยแสดงภาพได้ องศาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อยู่ใน format ที่เรียกว่า Immersive Video Format นะครับ คล้ายๆกับของ Oculus นั่นเองนะครับ ของ Meta นั่นเอง ในเรื่องของจอแสดงผลนะครับ ผู้สวมใส่นี้ก็จะเห็นจอ สอง จอ จอซ้ายจอขวานะครับ โดยแสดงผลเป็น Micro โอ แอล อี ดี นะครับ การแสดงผลนี่จะเป็นแบบ โฟร์ เค นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูการควบคุมกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ไม่มีเมาส์แล้วใช้อะไร เหมือน Kinect หรือเปล่าที่แบบว่าใช้การเคลื่อนไหวนะครับ Pro Vision นั้นสามารถควบคุมได้ สาม อย่างนะครับ ก็คือเรื่องของเสียง เรื่องของการใช้สายตา แล้วก็การขยับแค่นิ้วนะครับ ไม่ต้องถึงขยับร่างกายแบบ Kinect นะครับ แค่ขยับนิ้วคุณก็สามารถจะควบคุมมันได้แล้ว ควบคุมด้วยสายตานี่คือสมมุติว่าเรามองเนี่ยเราจะเห็นไอคอนนะครับ ตึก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  เหมือนเราเราเลื่อนเมาส์หรือเหมือนเราเราค่อยๆลูดนะครับ ตึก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 อ่าแล้วพอเราจะเลือกนะครับ เราก็จีบนิ้วอย่างนี้ปุ๊บ ปึ๊บ มันคือการคลิกนั่นเอง ตานี่คือ select นิ้วติดกันนี่คือคลิกนะครับ เรียกว่าเราใช้สายตากับนิ้วแทนเมาส์นั่นเอง นอกจากนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะพิมพ์เนี่ย บางทีเราค่อยๆจิ้มทีละอันมันอาจจะไม่ถนัดก็อุปกรณ์ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับพวกคีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธได้ด้วยนะครับ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกมากขึ้น ในด้านเสียงนะครับ Vision Pro เนี่ยสามารถจะทำงานร่วมกับ Siri ได้นะครับ โดยมีไมค์รอบตัวเนี่ยหกตัวทีเดียว แต่ว่าน่าเสียดายที่ในงาน เอ่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี นะครับ ไม่ไม่อนุญาตให้ทางผู้เข้าร่วมเนี่ยทดลองการสั่งงานด้วยเสียงของ device ตัวนี้นะครับ ทีนี้ output เสียงที่จะเข้ามาในหูเรานะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมันมีแค่สายรัดนะครับ เอาแล้วเสียงมันมายังไง เสียงมันก็อยู่ตรงสายรัดนี่แหละครับ แล้วมันก็จะ project เสียงลงไปด้วยเทคนิคที่เขาเรียกว่า Spatial Audio มันจะยิงตรงไปที่กระดูกหูของเรานะครับ ซึ่งกระดูกหูเราจะมี สาม ชั้น มีกระดูกค้อน กระดูกทั่ง กระดูกโกลนนะครับ มันก็เขาเรียกว่าไปกระตุ้นให้มันเกิดคลื่นสั่นสะเทือน แล้วก็ส่งความสั่นสะเทือนนี้ไปที่สมอง เพราะนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องมีหูฟังเสียบหูเราอีกต่อไปแล้วนะครับ มาดูการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ การเชื่อมต่อเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ในตระกูลของ Macintosh และ Apple ได้แทบทั้งหมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณทำงานค้างอยู่ในเครื่อง Macintosh สิ่งที่คุณจะทำต่อได้นะครับ ก็คือคุณสวมไอตัว Vision Pro นี่นะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง Mac นะครับ เปิดงานที่คุณกำลังจะทำนะครับ เปิดขึ้นมา ตึ้ง แล้วคุณก็มองลงไปที่ เครื่องของคุณหน้าจอคุณนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณมองไปที่อื่น มันจะทำการ Mirror นะครับ Mirror หน้าจอของเครื่อง Mac เนี่ยขึ้นมาเป็นอีกหน้าจอหนึ่งคุณสามารถขยายมันใหญ่แค่ไหนก็ได้ แล้วก็เริ่มทำงานต่อ อาจจะลิงก์ sync กับ บลูทูธคีย์บอร์ดแล้วก็เริ่มทำงานได้เลยนะครับ นี่มันคืออิสระที่อนาคตเราอาจจะเรียกว่าเอามือกวาดโต๊ะทำงานแล้วก็ทิ้งอุปกรณ์อย่างอื่นไป เหลือแค่ Vision Pro นี้อย่างเดียวก็ยังได้ ความน่าสนใจมาก ๆ อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ชวนเซอร์ไพรส์จริง ๆ เมื่อผมได้รู้ก็คือว่าการที่ไอ้กล้องตัวนี้นะครับ มันสามารถมองทะลุหรือ transparent ได้ อันนี้เจ๋งมากนะครับ แบบเรียลไทม์เราสามารถใช้ชีวิตในโลกของเรานะครับกับข้างนอกเนี่ยไปพร้อม ๆ กันได้ แต่สิ่งที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือ การที่คนข้างนอกมองเข้ามาแล้วเห็นตาเราสบตากับเรา อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่ตาเราจริงๆนะฮะ คนข้างนอกเห็นเนี่ยมันเป็นภาพจากจอนะครับ ซึ่งกล้องข้างในอ่ะข้างใน device เนี่ยมันถ่ายและฉายภาพตาจริง ๆ แบบเรียลไทม์เราให้มันไปปรากฏที่จอข้างนอกนะครับ Amazing ไหมฮะ คือพูดง่ายๆคือไอคนที่สบตาเราเนี่ยเขามองจอนะไม่ได้มองตาเรา แต่เราอะเห็นตาเขาแล้วเขาอะคิดว่าเขาเห็นตาเราแบบเรียลไทม์แต่มันเป็นภาพที่ออกมาจากจออีกทีนั่นเองนะครับ ดูซับซ้อนมาก Vision Pro นะครับก็มี โอ เอส ของตัวเองที่ชื่อว่า Vision โอ เอส นะครับแล้วก็กำลังจะเปิดให้นักพัฒนาเข้ามา develop ตรงนี้อีกมากมาย แล้วก็ตัว Vision Pro เองเนี่ยมีการจด patent หรือสิทธิบัตรมากกว่า ห้าพัน สิทธิบัตรนะครับ ประโยชน์ของ Pro Vision มีไว้ทำอะไร หลายคนมองว่ามันเป็นแค่ของเล่นคนรวยนะครับ ผมแตกออกมาเป็น สี่ ซี นะครับ มีอะไรบ้าง หนึ่ง Content อ่าบริโภค content content ก็มีบันเทิง มีสาระ มีความรู้นะครับ คุณอาจจะเป็นไปดูคอนเสิร์ต ดูหนังนะครับ ได้บรรยากาศแบบอยู่ในนั้นจริงๆนะครับ คุณอาจจะเรียนหนังสือเป็นห้องเรียนเสมือนจริงก็ได้นะครับ ข้อ สอง เป็นเรื่องของการ create คุณสามารถจะสร้างสรรค์งานนะครับ ตัดต่องานทำสไลด์ หรือแม้แต่เป็นเรื่องของการทำงานจริงๆนะครับ อย่างเช่นเป็น virtual เช่นทำงานในที่เสี่ยงๆ ทำงานกับสารเคมีอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะบอกว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ อันที่ สาม ก็คือ consume อย่างเช่น อนาคตนะครับการช้อปปิ้งอาจจะเปลี่ยนไป คุณอาจจะแบบเปลี่ยนเสื้อ มีห้องลองเสื้อที่ได้ความรู้สึกเสมือนจริงที่แบบคุณได้ไปใส่เสื้อจริง ๆ หรือการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ คุณก็สามารถจะไปเยี่ยมชมได้แบบเหมือนไปสถานที่จริงๆนึกออกไหมหรือการไปเที่ยวอนาคตอาจจะขายแพ็กเกจทัวร์ที่เป็น virtual package tour ที่คุณได้ไปเที่ยวสถานที่นั้นๆ ดื่มด่ำกับบรรยากาศคล้ายของจริงมากที่สุดนั่นเองนะครับ อันสุดท้ายนะครับ อันที่สี่นะครับก็คือเรื่องของ connect หมายความว่าคุณก็สามารถจะเชื่อมต่อกับคนได้ ยกตัวอย่างเช่น FaceTime นั่นเอง เราก็สามารถจะพูดคุยกันได้ หลายคนก็จะตั้งคำถามว่าอ้าวแล้ว FaceTime อย่างนี้ ปกติเราเอามือถือขึ้นมาส่องอย่างนี้ถูกไหมขึ้นมาส่องอย่างนี้แล้วก็เห็นหน้าเราเห็นตัวเรา แต่ FaceTime อย่างนี้ อีกฝั่งหนึ่งเขาจะเห็นอะไรเห็นลูกตาเราเหรอ ใช่ไหมเป็นคำถามที่ดีมากนะครับเเวลาจะ FaceTime ผ่านตัว Vision Pro เนี่ยเขาให้หันกล้องนะครับ เพื่อมาสแกนหน้าเราก่อน สแกนหน้าเราเพื่อ อสร้างโฮโลแกรมนะครับ เวลาเราคุย FaceTime ผ่านไอ้ตัวเนี้ย อีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะเห็นเหมือนเป็นอวตารที่เป็นตัวเราการขยับการพูดขยับปากอะไรเงี้ยคล้ายๆ deepfake อะไรประมาณนั้น มันก็จะให้ความรู้สึกว่าเหมือนเขากำลังคุยกับเราจริงๆ ซึ่งค่อนข้างเนียนนะครับ หลายคนที่ไปลองแล้วก็ถือว่าดีนะครับ ทีนี้ลองมาดูข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อหนึ่งก็คือคนรู้สึกว่าอันนี้ข้อดีนะ คนรู้สึกว่าใส่แล้วมันไม่เวียนหัว ก็ compare หรือว่าเปรียบเทียบกับตัว วี อาร์ ทั่วๆไปที่ทุกคนเคยใช้นะครับ ทุกคนจะพูดกันว่าโอ้ใส่แล้วเวียนหัวแต่ Vision Pro เนี่ยใส่แล้วจะไม่มีความรู้สึกนั้นเลย ใส่แล้วรู้สึกว่าเนียนเสมือนจริงมาก รู้สึก smooth นะครับ แล้วก็ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ดีมากๆ จนหลายคนรู้สึกว่าใส่แล้วไม่อยากถอด ใส่แล้วรู้สึกรู้สึกว่าใส่แล้วรู้สึกว่าเหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกนึง เหมือน Vision Pro เนี่ยกลายเป็นประตู โดโคเดโม นะครับคือไปไหนก็ได้ ข้อต่อไปก็คือคนที่ทดลองเนี่ยทุกคนเนี่ย พูดกันเป็นเสียงเดียวว่าการควบคุมเนี่ยมันลื่นไหลดีมากนะครับ การ detect ด้วยตา การควบคุมด้วยมือเนี่ยดีมาก ข้อต่อไปก็คือไอ้ตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นแท่งๆเนี่ยที่ออกมาจากตัวหน้ากากเนี่ยมันก็ช่วยลดทอนน้ำหนัก ของการสวมใส่ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียว ข้อดีอีกข้อนะครับก็คือการที่คนที่มีสายตาสั้นนะครับ อย่างผมเนี่ยเวลาจะใส่พวกกล้อง วี อาร์ หรือ วี อาร์ headset เนี่ยเราจะต้องถอดแว่นก่อนนะครับ เพราะว่ามันมันมันเข้าไปในแว่นไม่ได้ไม่งั้นผมต้องเปลี่ยนมาใส่ contact lens ซึ่งมันก็จะมีปัญหาค่อนข้างวุ่นวาย ตัว Vision Pro เนี่ยเขาก็เซิร์ฟตรงนี้นะครับว่าถ้าคนที่มีปัญหาด้านสายตาเขามีการวัดสายตาก่อนนะครับ ก่อนจะสวมใส่นะหลายคนก็บอกโหอย่างนี้แสดงว่าเลนส์มันปรับได้ไม่ใช่ครับเลนส์ก็คือต้องต้องตัดมาต่างหากนะครับ สมมติว่าเราสายตาสั้น หกร้อย เจ็ดร้อยเนี่ยเขาจะมีเลนส์ต่างหากนะครับเป็นแถบแม่เหล็กแล้วก็แปะลงไปข้างนอกนะครับซึ่งตรงนี้ต้องซื้อต่างหากนะครับผมมาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียที่หลายคนบ่นกันมากนะครับ ก็คือแบตเตอรี่นั้นมันอยู่ได้แค่ สอง ชั่วโมงเองนะครับไอ้สองชั่วโมงเนี่ยมันรู้สึกว่ายังไม่หนำใจเพราะว่าประสบการณ์เนี่ยมันดีมาก แล้วก็หลายอย่างนะครับที่ทำในไอ้ Vision Pro เนี่ยมันต้องใช้เวลา take time เช่นการดูหนังเนี่ยหลายเรื่องเนี่ยมันเกิน สอง ชั่วโมง หรือบางทีทำงานเพลินเนี่ยมันเกิน สอง ชั่วโมง แบตสองชั่วโมงมันไม่สามารถจะ เขาเรียกว่ามันอยู่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเอาแบตออกเนี่ยตัว device เองมันไม่มีไฟเลี้ยงนะครับมันก็มันก็ไม่สามารถทำงานเองได้ พูดง่ายๆ คือข้อเสียอีกอันก็คือมันจะต้องมีไอ้สายเนี่ยพ่วงไปตลอดกับเราตลอดเวลา แต่ก็มีวิธีแก้ง่ายๆนะครับ เห็นรูนี้ไหมฮะ รูนี้คือ ยู เอส บี ซี นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะใช้งานต่อเนื่องยาวนานเนี่ย เราก็แค่เสียบ ยู เอส บี ซี เนี่ย กับหม้อแปลงแล้วก็เสียบกับไฟบ้านนะครับ เราก็นั่งดูหนังนั่งทำงานไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราก็จะ move ไปไหนมาไหนได้ค่อนข้างยากลำบากนิดนึง ข้อเสียข้อต่อไปนะครับ มีผู้ทดลองจากสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะครับ เป็นผู้หญิงแกก็ลองใส่แล้วนะครับ คือเขาให้ทุกคนทดลองเนี่ยไม่เกิน สามสิบ นาที เจ้านี้ก็ใส่นะครับประมาณ สามสิบ นาที ถอดออกมาเนี่ยตรง หน้าเนี่ยเป็นจ้ำๆแดงๆ ก็ไม่แน่ใจว่า สอง อย่างคือเอ่อเธออาจจะผิวขาวนะครับ แล้วก็ สอง ก็คืออาจจะแปลว่ารัดมากเกินไปหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็เห็นเป็นจ้ำแดงๆชัดเจนนะครับ ข้อเสียหรือข้อ concern ข้อต่อไปก็คือการที่เรามีไอตัวแว่น วี อาร์ เนี่ยใส่ไว้ประกบลูกตาอย่างเงี้ยนานๆนะครับ มันก็อาจจะรู้สึกว่าตรงนี้มันอบ ตรงนี้มันจะร้อนหรือเปล่า แน่นอนว่าสายรัดตรงนี้มันเป็นผ้ามันก็ไม่ร้อนเนาะ แต่ว่าพอบริเวณนี้มันอาจจะทำให้ร้อนก็ได้ บางคน concern ไปถึงว่า เอ๊ะแล้วตาเนี่ยมันไม่ได้โดนอากาศเนี่ย ตามันจะแห้งไหม เพราะว่าถ้าใครที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยจะเข้าใจว่าถ้าใส่เป็นนานๆตาจะแห้ง เพราะว่าตามันขาดออกซิเจนนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทาง Apple ก็อาจจะต้องเอาไปพัฒนาต่อนะครับ ข้อเสียข้อต่อไปนะครับที่หลายคนนะครับต้องพูดถึงทันทีที่เห็นราคาก็คือราคามันสูงเกินไปนะครับ ตั้ง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเนี่ยแสนสองอุ้ยแพงเกินไปสำหรับ device แบบนี้นะครับ หลายคนก็อดจะไปเปรียบเทียบกับ device ที่มันเป็น วี อาร์ headset ของ Meta ไม่ได้อย่าง Meta Quest Pro สาม นะครับ ซึ่งจะออกในช่วงเดือนกันยาถึงพฤศจิกายนนี้นะครับ ราคาก็ออกมาแล้วนะครับ ตัวนั้นอยู่ที่แค่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ซึ่งถูกกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ ที่มีราคาประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ แต่บางคนก็บอกว่า เอ้ย จะไปเปรียบเทียบกันได้ยังไง เพราะว่าฟีเจอร์และฟังก์ชันนะมันไม่เหมือนกัน มันมันเป็นคนละอย่างกัน เพราะฉะนั้นไม่น่าจะเอามาเปรียบเทียบกับ Quest Pro สาม นะครับ ข้อเสียข้อต่อไปก็คือกรณีที่เราสายตาเปลี่ยนนะครับ แน่นอนว่าคนบางคนสายตาสั้นก็อาจจะต้องตัดแว่นใหม่ใช่ไหม นอกจากคุณจะตัดแว่นใหม่แบบนี้แล้ว ถ้าคุณจะใช้ไอตัว Vision Pro คุณก็ต้องไปทำเลนส์นั้นใหม่เปลี่ยนไปด้วย ข้อเสียข้อสุดท้ายก็คือการ tracking เรื่องของอานิ้วมือนะครับ การ control ด้วยนิ้ว อย่างเช่นการที่เราอย่างนี้นะครับ detect มันจะ detect ใต้ใต้ตัวแว่นตาของเรานะครับ ซึ่งมันจะมีกล้องอยู่ใต้นี้ สมมุติเราขยับตรงนี้ปุ๊บอ่ะมันรับรู้ว่าโอเคกดคลิก กดเลื่อนกดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าถ้ามันอยู่รัศมีที่มันนอกเหนือเนี่ย บางทีความแม่นยำก็อาจจะลดลง หรือแม้แต่เขามีการบอกว่าถ้าถ้ามันมีผึ้งมีผีเสื้อนะครับ หรือมีแมงสาบเนี่ยบินมาเกาะนิ้วเรา หรือมีแมวมาแตะนิ้วเราอย่างเงี้ย มันก็จะถูกมองว่านี่คือการ touching แล้วก็เป็นคำสั่งนะครับ โอเค ตึ๊ก ก็จะกลายเป็นคลิกทันที เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวัง หรือแม้แต่เราดูหนังอยู่แล้วนึกเพลินๆดึงขนจมูกเล่นดึงหนวดเล่นอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นการคลิกไปเหมือนกันสำหรับ User คือต้องระมัดระวังเรื่องการเคลื่อนไหวนิ้วระหว่างที่เราใช้ Pro Vision นั่นเองครับ ถามว่า Pro Vision นั้นมันเหมาะกับใครนะครับ ก็เหมาะกับพวก Early Adopter ที่แบบต้องการเทคโนโลยีจ๋าๆ เร็วๆ แบบไฮเทคล้ำโลกนะครับ หรืออาจจะเหมาะกับ Developer ที่ต้องการเข้ามาเขียนแอปพลิเคชัน เพื่อให้รองรับกับ โอ เอส นี้นะครับ บางคนก็มองว่าเอ้ยมันเป็นของเล่นคนรวยหรือเปล่า แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ อนาคตมันจะมี use case ที่เป็นเรื่องของการทำงานในโรงงานด้วย เพราะมันมีงานหลายงานที่เราก็ไม่อยากเอาชีวิตมนุษย์ไปเสี่ยงนะครับ อย่างเช่น งานกู้ภัยนะครับ งานเกี่ยวกับสารเคมีที่เป็นพิษนะครับ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทาง Vision Pro ของ Apple เนี่ยมีการนะครับยอมรับออกมายอมรับเปิดเผยแล้วนะครับว่า acquire บริษัทที่ชื่อว่า Mira เป็นสตาร์ทอัพนะครับที่ทำเรื่องของ วี อาร์ นี้ด้วย ซึ่ง Mira เนี่ยเขาโฟกัสในเรื่องของ วี อาร์ เกี่ยวกับโรงงานนะครับโรงงานเคมีอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย เพราะนั้นอนาคตเราน่าจะได้เห็นเรื่องของ use case ที่เป็น วี อาร์ ที่เกี่ยวกับโรงงาน โอเคสำหรับวันนี้นี่คือทั้งหมดของ Vision Pro ของ Apple นะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรอยากซื้อหรือไม่อยากซื้อเพราะอะไรนะครับ ลองให้เหตุผลกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ